ครับ
เฉพาะพี่อ่ะผมขอสามได้ไหม
อ่า อ่า อ่าได้เอาถือว่าขอเอา
ช่วงเวลาช่วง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 เวลาไหนก็ได้ของพี่อ่ะ
เออโอเคได้ครับได้อ่ะ
แต่สำหรับน้องๆพี่ถ้าพี่ขอผมก็ให้ได้
เออเลยเห็นเขาบอกว่าผมกลับแก๊งมาได้สามวันแล้วก็เป็นไอ้นี่ไม่ได้หน่วยงานไม่ได้เจ็ดวันนะครับเขาบอกอยู่สภาเพิ่งพูดวันนี้เอง
ไม่นาน เอ่ ออันนั้นใช่ครับแต่เนี้ยคือสภาเป็นคน ค้ำประกันให้ครับในการที่ให้คุณเนี่ย ไปเป็นตำรวจอาสา
อ๋อมีมีครับประกันให้ด้วยว่าเอ้ยแบบคนนี้มาอาสานะอย่างนี้
ถูกต้องครับ แต่ถ้าเกิดบอกเรื่องภายในก็คือโดน
โอ้ ไม่บอกใครจะไปบอกอะไรเรา
ค่าปรับ ก็ก็แจ้งไว้ให้ทราบก่อนเนี่ยครับแล้ว
พูดจะกลับแบบมีเรื่องภายในอะไรให้บอกกันนะ
แล้วมีทีมไหมครับที่จะไป test เนี่ย
โอ้โหเลยไปอีกโอ้
อื้อหือ ปืนก็เล่นดีนะ
ให้ดูก่อนว่าได้เหินคือเหินจับตำรวจนะอันนี้คือแบบว่าเหินนะถ้าแบบว่าคนร้ายคิดจะแบบจะหนีผมทางเหินนะ
อืม อืม อืม
ให้ดูก่อนนี่ให้ดูก่อนนะว่าถ้าเกิดคิดจะคิดจะคิดจะเหินหนีผมอะ ให้ดูอีกทีให้ดูอีกทีเดี๋ยวคิดว่าปลอมเมื่อกี้
โอ้ อ่าอ่าอ่า
ถ้าแบบคิดจะเฮ้ยแบบว่าถ้าสมมติเมื่อกี้เฮ้ยเจอเหินข้ามเฮ้ยไอ้เหี้ยมันตามมาเหินข้ามเลยอย่างเงี้ยผมก็อ๋อโอเคไม่รอดแล้วอย่างงี้
มันไม่เหมือนเดิมหรอกครับเชื่อผมดิ
แต่รอบนี้ถ้ารอบนี้ถ้าสมมติเฮ้ยเฮ้ยเหินขึ้นสะพานดีกว่าเพราะตำรวจไม่รู้หรอก
อ่าอ่า อ่ะ อืม ขึ้นสะพานดีกว่า
ปั๊บ ผมขึ้นสะพานเนี่ยก็อยู่สะพานแล้วเห็นไหม
เพื่ออะไร
เราได้โซนสะพานแล้ว
เพื่ออะไร
เอาไปเผื่อเขาคิดจะหนีไงถูกไหมล่ะ
เพื่ออะไร ไหนไหนตอนแรกบอกว่าจะจะไปข้างล่างแล้วคืออะไรฮะ
ไม่ก็เมื่อกี้ข้างล่างไปแล้วไงรอบแรกข้างล่างไปแล้วไงอันนี้สะพานไง
คืออะไร อืม ขอขอให้ได้แบบ
เอาไปไหนเอาถึงแล้ว
นิดนึงอ่ะ
เอาไหนคนละว่ายังไง
คุณคุณทศกัณฐ์ขอกลับหน้าสอนอหน่อยครับอืม มีคนมาติดต่อแล้วครับคุณทศกัณฐ์
เรื่องแต่ก็อยากพิมพ์เออ ไม่เมื่อวานมันโดนลุมด่ามีคนลุมด่าคนดูไปลุมด่ามันมันเหมือนมาพิมพ์อะไรไม่รู้เหมือนมาพิมพ์อะไรสักอย่างเหมือนเหมือนพิมพ์อะไรวะ มันพิมพ์ว่าอะไรวะคนดูเมื่อคืนไอ้ใครอยู่ตอนเกือบเช้าวะที่มันมาพิมพ์อะ
คุณจะเคลียร์ของให้น้องถูกต้องไหม
แรกมันมาพิมพ์ดีๆก่อนแบบว่าแกล้งเนียนๆอะ
อืมว่างกันหลังเที่ยงคืนกันได้ยังไง
แล้วดึงอยู่ดีใช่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 ครับใช่ใช่ใช่ เดี๋ยววันนี้น้องๆกำลังตามมาเลยครับเคลียร์ของให้น้องก่อนว่ามันต้องกลับแก๊งกันหมดเลย
อืม ใช่ไหม น่าสงสารเนาะ
ใช่ครับนี่ไหนเห็นไหมล่ะ
ไหน skin skin ที่เขาแจกเป็นไงเขาแจก
ผมยังไม่ได้เลยผมยังไม่ได้รับเลยต้องรอเนี่ยครับรอมันเอามาให้เนี่ยน้องมันจะมาเอามาให้
เฮ้ย ใช่เหรอไอ้พวก skin ไม้อะไรนะ
ใช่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 ครับ
อ๋อไม้กับมีดเขาแจกให้อย่างละยี่สิบเลย
รออยู่เนี่ย ไม่ไม่ไม่ครับอ่าใช่ครับไม่กับมีดใช่ใช่
อ่ะ คุณโทสเบื้องต้นเนี่ยเขาจะมี cooldown อยู่แต่เนี่ยคือสภาเนี่ยค้ำประกันให้ให้เขาเป็นในส่วนของตำรวจอาสาแต่คราวเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาจะมี
มีหูฟังอินเอียร์แนะนำไหมครับ
ทีมหรือเปล่าเนื่องจากว่าผมจะต้องร่าง
เฮ้ย
งองูบอ
สัญญาไว้ให้ก็
ผม
ใบไม้หนึ่ง
คือ
ใช้อยู่ขอ Logitech
ศูนย์สี่ศูนย์
สัญญาเนี่ย
แต่ข้อเสียคือต้องใช้
ครับ
sound card
จะมีทีมของเขาและก็ตัวเขาเอง
หูฟัง Logitech ครับ จีสามสามแต่ต้องใช้ sound card ไอ้ข้อเสีย
กฎของเขาก็คือว่าสามวัน
จะไปสับ
สามชั่วโมง อืมถ้าวันนั้นอยู่ไม่ครบสามชั่วโมงก็ถือว่าไม่นับวัน แค่นั้นเอง ส่วนเรื่องการทำงานของตำรวจสภาจะเน้นย้ำเรื่องเกี่ยวกับกฎก็คือว่าถ้าบอกข้อมูลภายในของตำรวจไม่ว่าจะเป็น paycheck หรืออะไรก็เถอะ ก็คือ โดนปรับสิบล้านตามกฎ
ถูกต้องครับ
อืม อันนี้ว่าไงครับลองคุยกับเฉินก่อนแต่คราวเนี้ย จะต้องเปลี่ยนชื่อครับ คำว่าเปลี่ยนชื่อคือต้องเรียกเป็นนามแฝงครับ คิดมาหรือยังครับชื่ออ่ะ
อ่ะอ๋อมีมันมีชื่ออยู่แล้วครับมีชื่อชื่อผมมันมีอยู่แล้วแต่แค่ว่าเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์แก๊งผมก่อนเดี๋ยวกำลังมาเนี่ยครับล้อมนึงดีได้ไหม
อ่าแล้วมีกี่คนที่จะมาเป็น
มีกี่คนที่จะมา
ไม่มีผมคนเดียวไม่มีมีมีผมคนเดียวเลยครับตอนนี้มีผมคนเดียวเลย
ไม่มีคนอื่นมา
มันปัญหาคือน้องมันกลัวติดเรื่องตรงไอ้สามวันมันแบบมันถ้าแบบมาปะปายอย่างเงี้ยมันก็ยังพอช่วยมันมาช่วยได้อยู่แต่ว่าถ้าแบบต้องมาเต็มเต็มแบบสามวันวันหนึ่งต้องสามชั่วโมงเป๊ะๆนะอย่างเงี้ยมันผมกลัวว่าน้องมันจะติดไงแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าถ้ามันไม่ติดเรื่องแบบเอ้ยต้องแบบ วันหนึ่งต้องอยู่สามชั่วโมงผมมีตำรวจช่วยยันภาคบ่ายอะช่วยคุณโทมัสได้ยันตอนบ่ายอะมีตำรวจมาช่วยได้อะเพราะว่าผมมีน้องเล่นภาคบ่ายด้วยไง
คุยกับทศกัณฐ์ เพราะว่า
ได้ครับก็เลยบอกว่าผมมีผมมีน้องๆมาช่วยได้เลยในระหว่างที่แบบว่ายังเป็นครูดาวแก๊งอย่างเงี้ยครับมามาช่วยได้หมดเลยช่วยตำรวจได้เลย
ผมจะได้ร่าง
เขาเขาเขามี
อะ
cooldown กี่วันโทมัส
เอ่อครูดาวเข้าแก๊งสามวันครับ
แก๊งสามครับ เรื่องพวกผมกลับแก๊งอยู่แล้วสามวันนะครับ
สามวัน
ใช่แต่มีตำรวจมาช่วยได้ยันบ่ายมีภาคบ่ายด้วยครับก็เลยบอกเดี๋ยวต้องถามน้องให้ถ้ามันไม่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 เคร่งมากอ่ะ
เพราะเพราะว่า อันนี้สภาค้ำประกันให้แล้วก็ทางตำรวจเนี่ยจะเปิดรับตำรวจอาสาอยู่แล้ว ถ้าเข้าทางสภาเนี่ยจะต้องทำสัญญาแต่ถ้าเกิดเข้าทางตำรวจเนี่ยตำรวจอาสาคือเจ็ดวัน
เออ ผบสิวลาเจอกูเฮีย
อืม
ไม่ก็เดี๋ยวเผื่อไปถามน้องไงเธอแบบว่าไม่ได้ fix เยอะอะไรเงี้ยแบบว่าเอาน้องเราเผื่ออยากมาเล่นชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยมาเล่นได้อะไรเงี้ย
แต่ถ้าเกิดแก๊งมี story เราให้ออกทุกกรณีนะ นั่นแหละ
อ่าอย่างนี้ อย่างนี้แล้วกันพี่เฉินอ่า
ครับผม
ถ้าอย่างเงี้ย ผมขอเป็นดีลแลกเปลี่ยนได้ไหม
ยังไงล่ะครับ
ในกรณีสามสามวันเนี้ยพี่เฉินขอผมขอคนที่มา support ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ มีคนมาช่วงไหนบ้างนะ peak time ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นช่วงบ่าย
เออ
run ถึงช่วงบ่ายใช่ไหม
ต้องต้องเอาง่ายคือต้องต้องคุยอะครับต้องคุยอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันมีเรื่องไอ้ตรงที่ที่ผมคิดว่าน้องมันจะไม่ไหวกันเพราะว่าน้องมันมีงานงานแก๊งมันมีตรงนู้นตรงนี้มี on tour อีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าผมว่าน้องๆมันจะติด
อ่ะมันมีหลายที่ละกันอ่ะเข้าใจ
ใช่เออต้องต้องไปหลายที่แล้วกันว่ากลัวจะติดตรงที่ว่าที่แบบว่าไอ้ตรงสามชั่วโมงอะถ้าแบบว่ากลายว่ามันต้องเข้ามาแบบการันตีว่าต้องยืนยาวเลยสามชั่วโมง
อืม
โอเคเชิญไปเลยครับ
เต็มๆ แบบเอาดีครับคุณตำรวจไม่ใช่แค่แบบว่าชั่วโมงเดียวหรือแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นสักสองชั่วโมงแล้วกูพักหรือชั่วโมงแล้วกูพักแล้วค่อยมาต่ออีกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นไงมันต้องเป็นสามลากยาวไปเลยอันเนี้ยผมกลัวเลยกลัวว่าน้องน้องมันจะติดแต่ถ้า
ไม่
ถ้าน้องอ่ะไม่ติดหรอก
เกิดว่ามันไม่ต้องไม่ต้องลากยาวสามอะมันจะได้อยู่
ไม่ผม
ถ้าน้องไม่น่าติดหรอกมั้งแต่แต่คนเนี้ยน่าจะติดเพราะเขาบอกว่าเขาอยากจะมาดู
จริง <laughs> เรื่องจริงไม่แต่ผมอะผมบอกไปแล้วเดี๋ยวมาช่วยดูเดี๋ยวมาลองช่วยดูครับผมว่าจะได้เห็นมุมมอง
อย่างอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมล่ะพี่เฉินถ้าถ้าถ้าเฉพาะพี่อ่ะ
ครับครับ ครับ
เฉพาะพี่อ่ะผมขอสามได้ไหม
อ่า อ่า อ่าได้เอาถือว่าขอเอา
ช่วงเวลาช่วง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 เวลาไหนก็ได้ของพี่อ่ะ
เออโอเคได้ครับได้อ่ะ
แต่สำหรับน้องๆพี่ถ้าพี่ขอผมก็ให้ได้ คือ
อ่า
วันหนึ่งหรือว่าแบบเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยอย่างน้อยเลยนะขอสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหม ช่วงเวลาไหนก็ได้เอาตอนที่เขาว่างแล้วเขาเข้ามา
อ๋อโอเคได้
คือพูดง่ายๆปราบปลายแต่ขอแค่อยู่ว่าสามวันน่ะใช่ไหม
ขอ ขอขอ ปะปาย ขอให้อยู่ในสามวันเนี้ย
แต่วันละชั่วโมงก็ได้แต่ขอสักสามวัน
ใช่ จะวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้แต่ขอให้อยู่ในสามวันเนี้ยเพราะ
แล้วต้องเป็นตำรวจเวลาไหนครับบ่ายหรือ peak time อาจจะขอบ่ายก็ได้ peak time ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ คือเอาเอาที่สะดวกนะครับพี่เฉินเพราะว่า
อืมได้ครับ
คือ อย่างนี้แล้วกันผมผมใช้คำว่ามันมันแลกเปลี่ยนกันตรงที่ว่าพี่เฉินมาให้เต็มสามชั่วโมงถูกปะ
ครับ
แต่น้องๆพี่อ่ะผมอนุโลมให้ได้ก็คือเขาเข้ามาปะปายได้เฉพาะเฉพาะชุดนี้นะเพราะว่ามันมีข้อตกลงและแลกเปลี่ยนอยู่ของสภา
อ่าอ่าได้ครับได้เดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผมถามให้ว่าว่าใครอยากมาบ้างต้องกี่คนครับอยากได้กี่คน
แล้วแต่เราเลย
โอเคก็เดี๋ยวผมถามให้
สภาจะเป็นคนค้ำประกันให้แล้วก็
ตอน ตอนเนี้ยมันเต็มสล็อตอยู่ที่สิบห้าถ้าพี่เฉินมีสิบห้าก็มาสิบห้าตรวจต้องตรวจประวัติก่อนหนึ่งรอบ
ตรวจประวัติให้
ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวถามให้เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องๆมาเดี๋ยวผมถามให้เลย
ได้ครับ
เอางี้ผมผมจะได้คำตอบตอนไหนดีกว่าเพราะว่าผมจะต้อง
มันกำลังมาเนี่ยครับผมรออยู่เนี่ยผมรออยู่เหมือนกันเพราะว่าผมรอขึ้นของให้มันก่อนก่อนจะแยกกันอยู่เนี่ย
อืม แล้วยุบแก๊งยัง
ยุบแล้วครับยุบแล้วครับยุบแล้วยุบแล้วแล้วก็ไปรีบไปหาคุณโทมัสนั่นแหละ
อ่า อ่านั่นแหละเพราะว่าเอางี้
แต่ว่ามันมีน้องที่ยังคืนของไม่ครบไงผมตามอยู่เนี่ย
อ่าก็ให้เขาคืนของให้ครบแล้วกันแล้วก็ อ่ะในในรูปแบบของตำรวจอะโอเคใช่ไหมน้องอะไม่ติดแต่คุณเฉินเนี่ยตามที่คุณข้อตกลงคือสามชั่วโมงคุณทำได้ไหมหรือทำไม่ได้ อาจจะต้องบอกแบบตามตรงเพราะคุณต้องคุยกับ
ก็ ก็ลดสักสองได้ไหมขอสักสองได้ไหมครับผบสักสองได้ไหม
ผบเอง
แบบสามวันสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะ เรื่องผมกลัวผมไปไปมามาเมืองแล้วผมกลัวแม่งไม่ครบเลยที่ผมกังวลตรงนี้แหละ
ไม่แต่แต่แต่ที่
แล้วเดี๋ยวกลายว่ามันจะผมจะอยู่ยาวจนผมจะไม่ได้กลับไปรันแก๊งเลยนะที่มันจะยาวเลยเถิดไปเรื่อยแล้วทีนี้
กลัวเฮเฉินติดใจเหรอ
วัน
เออแล้วแบบเออเป็นแล้วติดใจไม่ได้กลับมาเป็นอีกเดี๋ยวแบบอยู่ยาวสามชั่วโมงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะกลายว่าผมจะรันไปรันแก๊งตรงตรงดูอยู่มันไม่ได้เลยครับ เพราะตรงดูมันก็รอผมกลับแต่ว่าตอนแรกผมจะกลับแล้วก็กลายว่ามาติดมันมาต้องมาช่วยตำรวจก่อนเพราะมาช่วยดูตำรวจว่าตำรวจมีปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะมาสื่อภาพในมุมมองตำรวจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สามวันสองชั่วโมงเหรอ
จึง
ใช่ครับอย่างน้อยก็จะได้แบบผมเผื่อว่าผมจะได้หาจังหวะแล้วก็ซัดสามวันติดติดบ้างไปเลยอย่างเงี้ยมันจะเสร็จจะได้กลับดูอยู่
แต่ต้องเป็น peak time นะเพราะถึงจะเห็นปัญหา
พี่ไทม์พี่ไทม์พี่ไทม์ พี่ไทม์พี่ไทม์พี่ไทม์
ผบว่าไงลองประเมินดูครับ ไม่ติดอยู่แล้วเรื่องนั้น
สามวันสองชั่วโมงอืมโอเคได้เพราะว่าเดี๋ยวอ๋อน้องๆพี่เฉินเขามาอีกถูกปะล่ะเขาก็จะมารับช่วงบ่ายให้มัน
มันต้องรอถามครับน้องๆอ่ะน้องๆเนี่ยผมต้องรอถามว่าว่ายังไงเพราะว่าแต่ถ้าเกิดว่าบอกบอกว่าไม่ได้ fix อะไรเยอะผมว่าน้องๆอาจจะโอเคแบบว่ามาช่วยได้อย่างเงี้ยครับมาลองเป็นให้มาลองช่วยดูให้อะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้พี่เจนมันจะเป็นถ้าเป็นสัญญามาจากสภา มันจะมีเรื่องของข้อละเอียดและข้อกำหนดของสภาที่มาเกี่ยวข้องในส่วนของการร่างสัญญาขึ้นมาถูกต้องไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ยผมก็ต้องให้โทมัสอะร่างสัญญาขึ้นมาว่าเฉพาะพี่อะ เข้ามาหนึ่งวันอะ จะต้องสองชั่วโมง ครบทั้งหมดสามวัน คนอื่นที่มาพร้อมในรายชื่อเนี่ย จะอนุโลมให้ ตามสัญญาของสภา
อ่าโอเคโอเคครับ
จะเข้าตอนไหนก็ได้แต่ขอให้อยู่ครบสามวันคนอื่นแล้วก็ของคุณเฉินเนี่ยสามวันสองชั่วโมง
ใช่ สองชั่วโมง
อืมถ้าไม่ครบสองชั่วโมงไม่นับวัน ร่างในใบเดียวได้ไม่ใช่ปัญหา
ก็น่าจะโอเคอยู่นะถ้างั้นเออแล้วผมถามต่อครับเออคือหลังเที่ยงคืนเนี่ยส่วนส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยมีตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีบ้างครับมีบ้าง
แต่ว่าน้อย
แต่น้อยใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองถามน้องๆเพราะบางทีน้องๆชอบแบบดึกๆอยากมานั่งไล่เคสเล่นอะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่ามันจะช่วยกลางคืนได้ด้วยทำให้กลางคืนก็เล่นได้อีกมันก็น่าจะดีไหม
ว่าง
ก็น่า
เออถ้าส่วนตัว
นะ
จะเป็นผลดีต่อเมืองไหมครับ
ถ้าส่วนตัวผมมาเฮียเฉินผมจะเข้าประมาณหลังหลังหลังเที่ยงคืนใช่ไหมผมจะเข้าแค่ประมาณตีสองตีสามประมาณเนี้ยครับ
ผลดี
อ่าก็นั่นแหละครับก็มีประมาณนั้นแหละหมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีน้องๆผมมาช่วยเพิ่มอย่างเงี้ยมันจะดีไหมถ้าแบบว่าน้องๆว่างอะไรเงี้ยมาช่วยเพิ่มอะไรเงี้ย
ผมผมมองว่าดีกว่าเพราะว่า
ได้ครับได้ ใช่ใช่
บางทีเคสขายยามันขึ้นไปไม่ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เพียงพออย่างเงี้ยครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผมถามให้
เออเพิ่มเติมไปตรงนี้ไปด้วยคุยให้เคลียร์เรื่องเกี่ยวกับการทำคดีอ่ะคุยให้เคลียร์เรื่องเนี้ยเรื่อง
เป็นเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนถ้าจะเข้ามาแล้วเดี๋ยวเข้ามามาคุยดีกว่าผมว่าน่าจะง่ายกว่าครับจะได้รู้ว่ามีใครบ้างด้วย
เงิน ค่าตอบแทนหรืออะไร
เดี๋ยว
แล้วเข้ามาฟังพูด
เดี๋ยวพอเข้า
เออ
อยู่นั้นทีเดียว
เข้า
เรียกมาคุยทีเดียวดีกว่า
เลยครับเฮีย
เรียกมาคุยทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวตอนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมชี้แจงทีเดียวเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวงงครับ ใช่ผมผมไม่อยากให้เข้ามาแล้วมันพลาดหรืออะไรอ่ะมันไม่ดี
ได้ งั้น เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึง
เดี๋ยวเขาคุยกับน้องหลังเที่ยงคืนน่าจะเสร็จปะ
ว่าไงครับหมอ
อันนี้ต้องถามพี่เฉิน
คนเสียชีวิตเหรอ
เออคิดว่าครับตอนนี้รออยู่เนี่ยรอกำลังมา
ของพี่ไม่ไม่มีปัญหา
มีเคสบ้างไหมข้างในอ่ะมีเคสข้างในปะ
เพราะว่าติดตรงนู้นตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้ามันติดกิจกรรมนู้นอยู่
เออ ไม่ไม่แน่ใจ
เผื่อ เผื่อจะได้
ลองลองเช็ค
ถาม ถามทศกัณฐ์ไว้คร่าวๆว่าเออ
น่าจะเป็นเคสที่ตอนแรกเรา
มัน มีตรงไหนอะไรยังไงเผื่ออยากจะถามเฉยๆว่าปัญหาที่พบเจอคร่าวๆก่อนเหมือนแบบถามรอน้องอ่ะ
เจอ
อ่าฮะ
ที่เจอปัญหาพบเจอบาบาบาอะไรเงี้ยเดี๋ยวได้เจอจริงแน่นอนอ่ะ
ครับ
หมายถึงว่าที่คุณไอ้ที่ตำรวจเขาเจอกันเหรอครับ
ใช่ลองถามแบบคร่าวๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยเก็บ
เอาว่ามาเลยครับเอาที่คุณทศกัณฐ์ว่ามาเลยดีกว่าว่าว่าปัญหาที่ตำรวจเขาเจอเจออะไรกันนะอ๋อให้รอเจอเองดีกว่าใช่ปะ
เก็บ เก็บ เก็บไว้เป็น เก็บไว้เป็นเก็บเก็บไว้เป็นลัคกี้บ็อกเนี่ย
โอเค
เดี๋ยว
ได้ได้ได้
เก็บไว้เป็น
เขาก็ไม่ไม่อย่าลัคกี้บ็อกเดี๋ยวเขาไม่มาทำงาน
ไม่เพราะถ้าเกิดสมมติว่าผมผมเข้าไปแล้วผมไม่เจอที่ฮานะถ้าผมเข้าไปผมไม่เจอที่ฮาเลยนะ
เออเดี๋ยวเขาไม่มาทำงานนะผมพูดก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าผมผมเข้าตำรวจไปแล้วผมไม่เจอที่ฮาเลยนะนี่บอกก่อนนะ
แล้วหมดสามวันก็คือจบนะ
อ้าวก็แส ไม่แสแสดงแสดง
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่เจอปัญหาพวกเนี้ยแบบไม่เจอปัญหาเลยอะ
ไม่ก็แสดงว่าผมแก้แล้วไง
เอา โอเคโอเคโอเคแต่หลังจากผมออกแล้วกลับมาเจอปัญหาที่ฮาเหมือนกันนะอันนี้
ที่ เออการนี้ก็แก้ไม่หายนะ
น่าคิดอยู่
ก็
อะไรลองดูครับลองดูลองดูที่บอกว่าลองดูครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าว่ามันจะเป็นเวไหน
บอกไปเลย
รอดูดีกว่ารอดูก็ครับรอดูแล้วเดี๋ยวระหว่างทางค่อยมาคุยกันระหว่างทางอีกทีก็ได้ว่าเอ้ยปกติเนี่ยปกติที่ผมเจอเคสอย่างเงี้ยปกติเขาเป็นแบบนี้ไหมอะไรเงี้ย
ใช่ มันจะมีเรื่องของ เล็กๆน้อยๆจังหวะการขับอะไรเงี้ยครับหรือว่าใน เพราะว่าล่าสุดที่มีการปรับเปลี่ยนไปอ่ะมันเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ประชาชนเล่นได้ง่ายขึ้นการเข้าถึงประชาชนและการพูดคุยมันจะง่ายขึ้น แล้วก็เคส report ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ครับเขาจะ เอาง่ายๆคือเขาจะส่งตรงมาหาผมเลยว่าเฮ้ยพี่ผมสงสัยตรงนี้ขอถามหน่อยได้ไหม report ตรงนี้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวนี้เขาลงมาหาผมโดยตรงเลย เคสมันก็จะเคลียร์ง่ายขึ้น
อ๋อไวขึ้น
ไวขึ้นครับเพราะว่าสายตรง แล้วผมตอบตลอดเนี่ย เคสมันจะเคลียร์ง่ายขึ้น
ไอ้พวกที่มีปัญหาที่แบบว่าเคยแบบว่าที่แบบมีปัญหาไว้ที่มันค้างๆมันก็เคลียร์เคลียร์ไวขึ้นกว่าเดิมเยอะถูกไหมครับ
เคลียร์เคลียร์ไวขึ้นครับเพราะว่าล่าสุดที่ก่อนอันนี้ที่เป็นช่วงช่วงปีใหม่ที่ว่าสนมันมีปัญหาหนักๆใช่ไหมครับ พอผมรู้ปัญหาปุ๊บผมก็รีบลงมา ลงมาเคลียร์ลงมาพูดคุยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเพราะว่าผมมองจากมุมมองทั้งสองฝ่าย
ครับ
อ่าทีนี้ ต่างฝ่ายต่างเข้าใจแล้วก็ ทางน้องๆเองอะครับเขาก็บอกว่าเออก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะถือโทษโกรธผมเพราะว่าเขาเข้าใจในในมุม
คุณผู้ชมอย่าลืมใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยด้วยนะจ๊ะ
ที่ผมอธิบายไปเนาะ ปัญหามันก็
ฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ
จบไปส่วนหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังควบคุมหรือว่าปรับพฤติกรรมเจ้าหน้าที่บางคนอยู่ ที่ที่ที่นี่ที่มีปัญหาก็ควบคุมพฤติกรรม
อ๋อ ครับ เข้าใจครับก็เลยว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่าเดี๋ยวรอดูครับว่าว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่
ส่วนพรุ่งนี้ผมไปตีครับอันนี้แจ้งให้ทราบ พรุ่งนี้ผมมีตีครับอันนี้แจ้งไปก่อนเลยพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันเดียวแค่วันเดียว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 ตีวันเดียว
ตีทุกวัน ตีทุกวันนะ
ตีวันเดียวแป๊บเดียวก็จบ
อ่า อย่างนี้พี่เฉินเดี๋ยวเข้ามาพอพอเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
มันจะมีเรื่องของระเบียบการทำงานเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมก็เช่นถ้าพี่เฉินรู้ว่า
แล้วตอนเข้ามาแล้วมาอธิบายทีเดียวได้ไหมครับผมว่าน่าจะดีว่ะจะได้แบบว่าจะลุยออกไปลุยงานอธิบายเสร็จปุ๊บลุยงานเลยอย่างเงี้ยจะแบบว่าได้ลองเลยอย่างเงี้ย
จะ จะแซวให้เขาค่าถ้าสมมติพี่เฉินไม่อยู่เงี้ย
อ่าได้ได้ครับได้
พี่เฉินไม่อยู่ปุ๊บพี่เฉินลาพี่เฉินพี่เฉินเขียนในห้องเลยว่าลา
อ๋ออ๋อหมายหมายถึงว่าคำว่าไม่อยู่เช่นสมมติว่าอ๋อพอเข้าเป็นตำรวจไปแล้วถ้าวันนี้จะไม่อยู่ก็พิมพ์ไปก่อนเลยว่าเอาวันนี้ผมลานะครับ
แค่นั้นเลยจบ ใช่
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้เข้าดึกนี่ต้องพิมพ์บอกไหมครับเช่นว่าเอ้ยวันนี้เข้าดึกเลยนะผมเข้าสามทุ่มสี่ทุ่มต้องพิมพ์เอาไม่ต้อง
อืม ไม่ ไม่ต้อง
แต่ถ้าวันนี้จะไม่เข้าแน่ๆเลยแบบไม่เข้าไปเลยก็คือให้พิมพ์หน่อยว่าวันนี้ลา
ใช่
อ๋อโอเคครับ
แค่นั้นเลยครับ เพราะว่ามันมีในส่วนของจเรที่คอยนับเคสนับอะไรด้วยไงมีธุรการเขาคอยนับเคสเพราะว่า มันจะมีเรื่องของสวัสดิการเพิ่มเติมให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเคครับ
มันจะเป็นเล็กๆน้อยๆให้แต่มันไม่ได้แบบเยอะหวือหวาอะไรขนาดนั้น
ไม่แต่แต่ถ้าเกิดว่าผมผมไม่คิดจะเอาอยู่แล้วคือไม่ต้องพิมพ์ได้ไหมฮะหรือว่าก็ต้องก็ต้องพิมพ์อยู่ดี
มันมันต้องรายงานเพราะว่าถ้าในกรณีที่
อ๋อเพราะเขาต้องการนับนับจำนวน
ไม่เพราะว่ามันจะมีเรื่องของกรณีที่ถ้าสมมติว่า พี่เฉินไปทำงานดำใช่ไหม
ครับผม
แล้วเกิดอุบิเหตุเกิดขึ้นแล้วเจ้าหน้าที่มีปัญหาก็คือ มีโดนชนชัดเจนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ไม่ให้ take สองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอมา report มา complain ปุ๊บ ผมก็จะไม่รู้ละว่าใคร ผมก็ต้องไปหารายชื่อว่าเฮ้ยพี่เฉินชื่อนี้ใครเป็นคนทำคดี เวลาไหนเวลาไหนเวลาไหน
อ๋อหลักๆคือเวลาคดีมีปัญหาแหละครับถูกไหม
ถูกต้อง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
safety cut ไว้สำหรับกรณีมีมีปัญหาเพราะว่าถ้าในกรณี
อ๋อโอเคเข้าใจครับเข้าใจ
ในกรณี take ขึ้น
เฮ้ยขอบคุณคุณทิศด้วยขอบคุณครับขอบคุณทิศด้วยครับ
เราจะได้มีหลักฐานว่าเราหยิบอะไรมาบ้าง
Thank for donation นะครับผมครับ
มันจะได้ไม่มีการแอบอ้างว่าเฮ้ย
แล้วไปนานแล้วไปนานขอบคุณพระคุณมากที่มา support ขอบคุณครับป๋า
มีคนมีแผลสิบเมตรนะของตำรวจนู่นนี่นั่น มันจะมีหลักฐานอยู่
ครับขอบคุณครับป๋า โอเคครับรับทราบรู้เรื่อง นี่เดี๋ยวน่าจะทยอยเข้ามาแล้วมั้งครับเพราะว่าห้าทุ่ม มันน่าเสร็จจากนั้นละเดี๋ยวทยอยเข้ามากันแล้วมั้งรอผมรออยู่ไอ้นุ๊กพวกมันมาอย่างวะ
ยังไม่มาเลยเพื่อน
มันยังไม่เสร็จจากนู้นกันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันมันสกายฟอร์เนี่ยเสร็จแล้วปะ
มันจบสกายฟอร์แล้วไม่ใช่เหรอวะแล้วมึงแล้วมึงบอกออกมามึงบอกมันไหมว่าให้มาเพราะว่าเราคุยว่าแยกแยกแล้วมันต้องเคลียร์ของกันนะ
บอกไปแล้วว่าให้ไปมีกันด้วย
โอเคโอเค ย้ายมาครับ
พี่เฉินไม่พี่เฉินมาคุมขนาดนี้แล้วใครจะกล้าทำงานดำอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่ตัวอย่าใช้คำว่าผมมาคุมผมแค่มาดูมุมมองตำรวจเฉยๆใช่อยากรู้ว่าเอ้ยตำรวจเขาทำไมเขาถึงมีโดนว่าทำไมเดี๋ยวต้องมาตินู่นตินี่อะไรเยอะแยะนักว่าอย่างเงี้ยอยากรู้เฉย
อ๋อโอเคโอเคครับพี่ งาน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 ดำไม่ขยับเลยนะผมว่าเนี่ย
ก็แบบว่าทำไมต้องติตำรวจเยอะจังเลยมันทำไมเขาทำอะไรผิดนักหนาอย่างเงี้ย
จริงครับพี่
อยากรู้ไงอยากรู้ไง
มันมันมันแค่คนกลุ่มเดียวพี่
อ๋อคนกลุ่มเออก็จะได้รู้ว่ากลุ่มไหนด้วย
อันแน่
โอเคพี่เออ
เอ้ยไม่เป็นไรครับ อันอันนั้นเราเราเราเคลียร์กันไปแล้ว
อ๋อ
ใช่รู้ว่า
จบไปแล้ว
เออจะรู้ไงว่าคนกลุ่มไหน <laughs> จะรู้จะรู้ด้วยคนกลุ่มไหน
โอ้ยโอ้ยเมื่อวานเมื่อวานนี่มีมีจองกฐินเยอะเพียบ
อ่า
ร้านกิจอะร้านกิจ
ไม่แต่ไม่เขาเคลียร์นี่แล้วเขาเคลียร์กันที่ที่สภาแล้วครับผมฟังแล้วผมฟังแล้วเขาเคลียร์เคลียร์ใจกันไปแล้วครับทั้งหมดเลยตำรวจด้วย
ใช่
โอเคครับ
ผมมองว่าเออมันจบแล้วจบจบจริงๆแล้ว
มีปัญหาวันไหนไม่มีมีวันที่ผมไม่อยู่ด้วยประเด็นนะ
ผมเป็นมัคคทายกเลยอะเมื่อวานอะ
เคลียร์จบให้หมดแล้ว
พูจนน้ำลายเหนียวเลยอะเออ
เฮียวอตเซิร์ฟเวอร์เปิดเดือนไหนนะ
ก็เดี๋ยว
อ๋ออ่าวอตไอ้นี่ใช่ไหมวอตยูนิเวอร์แซลใช่ไหม
ขอโทษนะ
วอตยูนิเวอร์แซลเปิดสิ้นเดือนนี้ครับ
อะไรกัน เคสมีไหมเหรอ
ผมไม่ได้ยืนพี่ผมนอน
ไม่มีเคส
เอาผมนั่งก็ได้
มันมันมี
อันนี้ตำรวจนี่
เคสมาไหมเหรอ
อ๋อไม่ใช่ตำรวจดิแก๊งนี่
โอ้ผมแฟมครับ แฟมครับ
แฟมแฟมแฟม
อ๋อครอบครัวเอ่อโทษด้วยครับครอบครัวแอบมาฟังแผนการทำงานครับ
ไม่ใช่
อืมใช่ป่ะใช่ป่ะดิ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่แหม
อ๋อ
ก็ว่าไป
เขาเรียกว่าครอบครัวรวยแล้วไงไม่ต้องทำอะไรแล้วไงพวกครอบครัวแม่งรวย
โอ้ย
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ผลสุดท้ายเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะมีการที่ว่าประกาศช่วยตำรวจรับในส่วนของอาสาสมัคร แต่ผมจะต้องมีการตรวจสอบ
จะสอบถาม
ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
เรื่อง
ก็คือในส่วนของตัวเนี้ยครับ ถ้ามาจากถ้ามาจากแก๊งหรือครอบครัวอย่างเงี้ยครับ อาจจะต้องให้เซ็นสัญญากับสภาหรือว่าข้อกำหนดมาก่อน เพื่อให้รับทราบ แต่ถ้าในส่วนของอาสาที่มาสมัครเองหรือว่า
สมัคร
ถ้าไม่มีในส่วนของแชมเปี้ยนชิพ
สมัคร
ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ
ใช่ถ้าใน
ถ้าแชมเปี้ยนชิพอะครับ ถ้าในกรณีแบบเนี้ยมันก็จะสามารถดำเนินการได้เลยอัตโนมัติ
อาจจะต้องต้องต้องถามทางสภาเขานะครับ ให้ทางสภารับรองอะไรเงี้ย
ต้องต้องถามสภาก่อนเหรอครับ
ใช่
โอเคครับได้รับทราบตามนั้นไอ้นุ๊กมึงมาสอนอเลยกูอยู่สอนอ
พี่
ได้ครับเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวผมโทรหาอีกทีแล้วมาติดต่อที่ตำรวจอีกทีแล้วกันครับ
เออพี่โท
แต่ไม่ใช่วันนี้
เนี่ยถามถามพอดีเลยเนี่ยเอ้ย
อะไรนะ
แต่ไม่ใช่วันนี้ครับ
แต่ไม่แต่ไม่ใช่วันนี้
แฟม
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่ทันครับมันจะเที่ยงคืนแล้วไม่ทันแน่
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ถ้าพรุ่งนี้เราตีเสร็จใช่ไหมก็ก็ประมาณห้าทุ่มแล้วป่ะ
ใช่ครับๆตีตีเสร็จตีสี่ครับพรุ่งนี้ตีเสร็จตีสี่
ถ้า
มันมี story ตีใช่ตี story อุ้มอะมันตีสี่เลยอะ
งั้นก็
น่าจะอีกวัน
นัดอีกทีวันที่แปด
อ๋อครับ
ใช่ครับ
ต้องไปถาม
วันที่แปดกี่โมง
ใช่ไหมครับ
แปดกี่โมงไอ้นุ๊กพรุ่งนี้เราตีเราตีกี่วันวะมันตีวันเดียวจบใช่ไหม
วันเดียววันเดียว
เออวันเดียวครับแค่วันเดียวนะแปดได้
วันวันนี้ถาม
เอางี้แปดแปดคนโทมัสเจ้า peak time ไม่ได้ผมรีบมาเลยตอน peak time เอากี่โมงทุ่มหนึ่งไหมให้ผมผมมาทุ่มหนึ่งอ่ะผมเริ่มมาทุ่มหนึ่งอ่ะจะกี่โมง
อ๋อได้ครับได้ได้
ตำรวจทศกัณฐ์ว่าไง
ผมมาสองทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวสักสองสองครึ่งผมค่อยมาก็ได้งั้นอ่ะ
เพราะว่า
ลีลา
เสร็จเสร็จทุก
ได้ครับเดี๋ยวสองครึ่งผมมาให้
ไม่ให้กู
ไม่ใช่ หมายถึงคนเนี้ยลีลา
ได้เดี๋ยวสองครึ่งผมมาไง
เออ
เอ้ยเขาตีเขาตีจนจบมูลค่ามั้งไม่ชัวร์นะยี่ห้า M
เอาให้ชัวร์ดิเฮียนัดเขาเขายิ่งตัวบ่นกูอยู่เนี่ยเขาบ่นกูอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันเป็นผู้ปกครองกูแล้วเนี่ยมึงดูดิ
เมื่อกี้ครอบครัวว่าไงนะ
แล้วผมผมจะถามว่าได้แบบถ้าแฟไอ้พวกแก๊งกับครอบครัวจะเป็นตำรวจไอ้ตลออาสาเนี่ยมันได้ไหม
ทำได้ครับ
เฮ้ยครอบครัวสุดยอดครับวันนี้ดีนะบวกหนึ่งนะ
ตรวจสอบประวัติกับทางสภาครับ แล้วก็มีกำหนดกฎเกณฑ์
ผมจะถามว่ามันแบบมันเป็นรายวันรายอาทิตย์หรือว่ายังไง
คุณผู้ชมครับผมขอตัวครับ
รายวัน
ครับผม
ไปดูไป
ครับผม
เดี๋ยวมาขอตัวครับ
พี่เฉินครับสวัสดีครับ
ไป
ตามนั้นครับ
สวัสดีครับ
ก็ไปรถกูดิควาย
เป็น ราย